สิ้นสุดการรอคอยพีคมิ้นท์ควงคู่ประกาศข่าวดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสุดฮอตของทางช่อง 3 ที่หลายคนชื่นชอบสำหรับพระเอกหนุ่มกองทัพพีคและนางเอกสาวมิ้นท์รันลวี พระนางจากละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรเพราะมีเคมีดีงามเกินต้าน แถมยังหวานทั้งในจอและนอกจอค่ะโดยก่อนหน้านี้มิ้นท์ก็ได้เปิดเผยว่าในปีหน้าจะมีผลงานคู่ให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอน ล่าสุดก็ได้ควงคู่ออกมาประกาศข่าวดีแล้วค่ะว่าในปีหน้าหรือ 2025 นี้จะมีงานแฟนมีตติ้งคู่ด้วยกันค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นขออุบเอาไว้ก่อน ท่ามกลางแฟนๆที่ยินดีกันหนักมาก เพราะเชื่อว่าในงานนี้แฟนมีตติ้งจะต้องมีโมเมนต์ความฟินออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอน แม้เอาเป็นว่าแฟนๆของคู่นี้ก็เริ่มหยอดกระปุกเก็บเงินไว้ได้เลยและจะโชว์อะไรก็ได้แต่อย่ามาเซอร์ไพรส์เปิดตัวว่าคบกันบนเวทีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแฟนๆจะกรี๊ดกันจนฮอแตกอย่างแน่นอนค่ะ